ก้าวสู่ศักราชใหม่วงการจอแก้วบ้านเราก็คึกคักสมกับเป็นปีม้าเพราะแต่ละช่องก็พาเหรดเอาละครฟอร์มยักษ์มาสร้างสีสันโกยเรตติ้งกันแบบไม่มีใครยอมใครเริ่มกันที่วิก3พระราม4ที่ปีนี้ยังคงเอาใจคุณผู้ชมด้วยละครชุดไม่ว่าจะเป็นรอยรักหักเหลี่ยมตะวันรอยฝันตะวันเดือดเรื่องราวความรักที่ซับซ้อนมีฉากหลังเป็นประเทศญี่ปุ่นรวมเอาสี่พระนางแม่เหล็กของช่องเอาไว้นั่นก็คือคู่จิ้นณเดชน์ยายาและมาริโอแต้วณฐพร ซึ่งความฮอตของหนุ่มณเดชน์ก็ยังไม่หมดลงเพียงเท่านี้เพราะจะได้ติดตามกันต่อในบทบาทที่เจ้าตัวเปลี่ยนคาแรคเตอร์เป็นฝาแฝดกับละครเรื่องลมซ่อนรักประกบสองนางเอกอย่างแต้วณฐพรและแพทริเซียกู๊ดพ่วงมาด้วยกระแสข่าวที่ว่านางเอกคนนี้จะมาแย่งตำแหน่งจิ้นแทนนางเอกคู่บุญอย่างยาย่านั่นเองค่ะ ตามมาด้วยซีรีส์มาเฟียเลือดมังกรที่คลอดละครบู๊5เรื่องรวดเสือสิงห์กระทิงแรดหงส์ซึ่ง5ตัวละครหลักในซีรีส์ชุดนี้ก็น่าจับตามองไม่แพ้กันนำมาโดยหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮมประกบคู่กับคิมเบอรี่ในตอนเสือติ๊กเจษฎาพรประกบคู่กับมิวนิษฐาในตอนสิงห์เคนธีรเดชประกบคู่กับเชอรี่เขมอักษรในตอนกระทิงและการหวนมารับงานละครอีกครั้งของแอนดริวเกรกสันประกบคู่กับแต้วรัฐพรในตอนแรกและต่อด้วยมาดามเจนี่อัศวเหมกับบอยปกรณ์ในตอนหงส์นั่นเองค่ะ ซึ่งนางเอกสาวคนนี้ยังได้ร่วมงานกับหนุ่มโดมปกรณ์ลำในละครแนวตบจูบอย่างเรื่องเสน่หาสัญญาแค้นอีกด้วยเลยค่ะ ด้านหนุ่มติ๊กเองก็ไม่ได้หลอกกระชากเรตติ้งแค่ในตอนสิงจากซีรีส์มาเฟียเลือดมังกรเท่านั้นยังมีเคมีลุ้นความหวานกับรักแง่งอนที่โคจรมาร่วมงานกับสาวแอนทองประสมในอย่าลืมฉัน นอกจากนี้ยังจะได้เห็นละครรีเมคที่สาวแอนทองประสมเคยฝากฝีมือไว้ในละครเรื่องสามีตีตราซึ่งเวอร์ชัน 2557 นี้ได้สาวพลอยเชอร์มานเกาะสงครามความรักอันเผ็ดร้อนประชันจุ๋ยวรัทยาโดยมีหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์รับบทพระเอกค่ะ และปิดท้ายของวิก3พระราม4ด้วยผลงานของสาวชมพู่อารยาที่น่าจะไปได้สวยกับละครชีวิตเข้มข้นกับสาวผู้มีไฟแค้นแถมเสน่ห์ก็เหลือร้ายในละครเรื่องทรายสีเพลิงซึ่งรายล้อมไปด้วยหนุ่มๆไม่ว่าจะเป็นป๋อณัฐวุฒิชาคริตแย้มนามอเล็กธีรเดช และตามมาด้วยกลกิโมโนผลงานที่สาวชมนั้นจะได้ร่วมงานกับซุปตาป๋าพันปีอย่างพี่เบิร์ดธงชัยสร้างความฮือฮาตั้งแต่ประกาศชื่อคู่พระนางกันเลยทีเดียวค่ะ ด้านคุณหนูบอยถกลเกียรติก็เตรียมผลงานจากผู้เขียนบทละครเรื่องแรงเงาหวังโกยกระแสความแรงในละครเรื่องคุ้มนางครวญที่ครั้งนี้ได้สาวพิงกี้สาวิกามาร่วมงานกันอีกครั้งหลังจากที่เคยประสบความสำเร็จไปแล้วในเรื่องมารยาริษยาค่ะ ฝากฝั่งของวิกหมอชิตเองก็จะเตรียมกระบวนทัพละครไว้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นละครเพลงกึ่งลูกทุ่งแนวถนัดของช่อง7อย่างเรื่องหางเครื่องที่นางเอกกรีนอัษฎาพรจะได้งัดวิชาร้องเต้นจากบ้าน AF มาใช้อย่างเต็มที่ประกบคู่กับเติ้ลธนพล ด้านสาวแพนเค้กเขมนิจและเกรซกาญจน์เกล้าเองก็เตรียมเชื่อเฉือนบทบาทบนเวทีนางงามในละครเรื่องปีกมงกุฎแถมงานนี้ต้องแย่งเป็นหวานใจพระเอกหนุ่มอย่างนิววงศกรอีกด้วย สาวขวัญอุสามณีก็ได้รับบทฝาแฝดทั้งห้าวทั้งสู้คนทั้งแอบร้ายในละครเรื่องเจ้าสาวสลาตันประกบคู่กับพระเอกลูกหม้อวิกเจ็ดสีอย่างอ๋อมอรรคพันธ์ ด้านนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาที่เปลี่ยน character มาเป็นคุณหนูมาเฉียวขี้วีนประกบคู่เป็นเจ๊ดันเพราะต้องดันการกันตาถาวรเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกในละครเรื่องกุหลาบร้ายของนายตะวัน ด้านคู่จิ้นจากละครเรื่องปีนนงเวียร์ ศุกลวัฒน์และมินพิชยาก็โคจรมาร่วมงานกันอีกครั้งโดยครั้งนี้ทั้งบู๊ทั้งหวานให้จิ้นจิกหมอนกันอีกรอบในละครเรื่องล่ารักสุดขอบฟ้า และสำหรับใครที่คิดถึงคมพยาบาทที่ก่อนหน้านี้เป็นการเชือดเฉือนบทบาทระหว่างสาวอ้ำพัชราภาและยุ้ยจิรนันท์ในเวอร์ชัน 2557 นี้จะได้สาวเปรี้ยวทัศนียามาพลิกบทบาทเล่นร้ายคอยสู้รบปรบมือกับสาวนาวที่สานาถจะสร้างความสำเร็จได้เทียบเท่ากับเวอร์ชันก่อนหน้านี้หรือไม่นั้นจะได้พิสูจน์กันอย่างแน่นอน ส่วนด้านสาวยุ้ยจิรนันท์เองก็ได้รับบทใหญ่ในปี 2557 นี้เช่นกัน โดยนางเอกสาวคนนี้จะปลุกตำนานผีคุณนายลั่นทมคืนจออีกครั้งในสุสานคนเป็น ซึ่งหนึ่งในนักแสดงที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนนั่นก็คือแจ็คจันอาคัมศิริที่พลิก character รวมไปถึงเปลี่ยนลุคเป็นนางร้ายสวยเฉี่ยวอีกด้วยเลยค่ะ และปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งผลงานละครที่หลายคนต่างจับตามองนั่นก็คือการคืนจอของซุปตาตลอดกาลอ้ำพัชราภากับบทฝาแฝดที่เขียนมาเพื่อนางเอกสาวคนนี้โดยเฉพาะในละครเรื่องพราวและได้โคจรมาร่วมงานกันอีกครั้งกับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังจากที่ทั้งคู่เคยกระชากเรตติ้งคนดูมาแล้วจากละครเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อละครที่น่าดูตลอดปี 2557 ละครเรื่องไหนจะมาวินเป็นม้ามืดหรือว่าจะเป็นม้าวืดคุณผู้ชมคือผู้ตัดสินแล้วแหละค่ะ